สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เจอกันกับ Yai ต้อยตอนไหนก็จะมีแต่เรื่องกินนะคะ วันนี้ทำข้าวมันไก่กับคุณขา ข้าวมันไก่ต่างแดนก็ได้อยู่ได้อยู่นะคะ อันนี้คือไก่นะคะ ไก่ตุ๋นในหม้อนะคะ เอาขึ้นมาให้ดูนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นหม้อผัด หม้อที่เจียวเอาน้ำมันไก่ออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้ Yai ต้อยก็จะผัดผัดข้าวทำข้าวมันไก่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะใส่ขิงลงไปนะคะ ขิงก็มีให้ซื้ออยู่นะคะท่านผู้ชม กระเทียมสับลงไปนะคะ ตามชอบนะคะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อย วันนี้ Yai ต้อยนึ่งข้าวเกือบกิโลนะคะ เพราะว่าลูกสาว request ว่าเพื่อนจะมากินด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวนะคะ ข้าวข้าวข้าวหอมมะลินะคะ ข้าวหอมมะลิจากสเปนนะคะ กิโลหนึ่งเก้าดีนาร์นะคะ เก้าสิบเก้าบาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักสำหรับใส่ในน้ำซุปทีหลังนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเจอกันอีกรอบนะคะ ตอนนี้ก็ผัดขิงกับกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ กับน้ำมันหนังไก่ที่เราเจียวออกมานะคะ คนที่นี่เขาไม่กินหนังไก่นะคะท่านผู้ชม Yai ต้อยพากินเขาก็งงๆอยู่นะคะ เขาเอาทิ้งหมดนะคะ Yai ต้อยก็เก็บเอาเจียวกินกรอบๆนะคะ บางทีนะคะ ตอนนี้กระเทียมกับขิงของเราก็เหลืองทองสวยงามแล้วนะคะ หอมฉุยเลยนะคะท่านผู้ชม ก็เอาข้าวที่ล้างสะเด็ดน้ำแล้วลงผัดเลยนะคะ Yai ต้อยจะทำแบบนี้ประจำนะคะ ใครจะมีวิธีอื่นก็แล้วแต่นะคะ แต่ Yai ต้อยจะผัดแบบนี้นะคะ เอาข้าวลงผัดสักประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะคะ เพื่อให้เขาแบบขึ้นตัวก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ถึงจะเติมน้ำซุปนะคะ เนี่ยข้าวเขาขึ้นตัวนะคะ เหมือนเอ่อเราทำให้เขาสุกไปก่อน ตอนนี้ Yai ต้อยก็เติมน้ำซุปลงไปแล้วนะคะ ก็น้ำซุปที่จากเราเอาต้มตัวไก่นะคะ ซึ่งก็มีปรุงเกลือปรุงรสดีไปแล้วนะคะ ก็เอาลงไปหุงข้าวต่อนะคะ ก็แบ่งบางส่วนไปหุงข้าวนะคะ ก็ใส่พอท่วมข้าวนะคะ เราก็คอยเช็คได้นะคะว่าเขาจะสุกหรือไม่สุกนะคะ ไก่ก็สุกเต็มที่แล้วนะคะ เนี่ยข้าวหุงออกมาสวยมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหม ข้าวอร่อยมากนะคะ หอมขิงหอมกระเทียมนะคะ ที่เราเจียวเขาให้เหลืองนะคะ เม็ดข้าวเรียงตัวสวยมากๆนะคะ อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นน้ำซุปนะคะ ก็ปรุงเกลือรสดีนะคะ เติมน้ำตาลนิดหน่อยให้มีความหวานนะคะ อันนั้นก็เป็นกระดูกที่แกะเนื้อออกแล้ว Yai ต้อยก็เอาลงใส่กันนะคะ ข้าวสวยมากๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมหอมขิงกระเทียมนะคะ อันนี้ไก่เราก็แกะเนื้อออกมาแล้ว หน้าตาไม่สวยงามแต่ก็มีรสชาติที่อร่อยนะคะ ท่านผู้ชม นี่ก็พร้อมเสิร์ฟกันแล้วนะคะ เนี่ยกระดูกก็ใส่ลงไปค่ะ ซดเอาแคลเซียมเพิ่มอีกนะคะ ท่านผู้ชม ข้าวสวยมากๆค่ะ ท่านผู้ชม อ่อนซอนเม็ดข้าวนะคะ หอมหอม <coughs> เม็ดนุ่มนะคะ ส่วนแจ่ว Yai ต้อยก็ได้พริกแดงบ้านเขานั่นแหละค่ะ มาปั่นใส่กับกระเทียมใส่ขิงปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาลผงชูรสนะคะ น้ำมะนาวนะคะ รสชาติก็ออกเปรี้ยวหวานนะคะ ก็อร่อยดีนะคะ แก้ขัดได้นะคะ ก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ จัดจานไปค่ะ